ขวดเหล้ากล่องเหล้าที่นั่นกล่องเหล้าไม่เห็นทิ้งน้ำ ที่เนี่ย โอ้ย
ไม่เจ็บชิ้น
นายเราได้ใส่ถุงมือค่ะ
ได้พี่มาลง
<laughs>
เชี่ยวของโต๊ะนู่นเหรอ
คือพอได้จากสนามมาก็พอหลัง6
ค่ะ
โมงเย็นก็จะมา มีลวดหนามอ่ะ
แนว
กั้นแนว
สร้างความลำบากให้มันดูนะคะ
แล้วก็เปิดงบมาที่อย่างเลยฮะ
เรื่องนี้เหรอคะ
เมื่อว่าบางทีพวกที่อนุรักษ์นะครับหรือพวกที่บอกว่าเนี่ยกลัวว่าเขื่อนจะปิดถ้าเขาเขื่อนเขาปิดเนี่ยเขาก็มีเหตุผลและจะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอะไรทำนองนั้นนะ ก็ได้ครับ
ค่ะ
บางนอกนั้นบางถุงก็จะแคบติดก็ แต่แนวเนี้ย
คนก็ไม่ทำอย่างอื่นไม่ได้ต้องนั่ง
ใช่ต้องเสียเวลาครับ
ใช่ค่ะ
บางทีอาจจะปล่อยโลกบางทีก็ลำบากก็ต้องมาฮะอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ นานไหมคะมันก็ยังมีคนดื้ออยู่
เพราะผมต้องคุยกับทางพอเพราะเดี๋ยวเสร็จนี้นะผมจะไปคุยกับทางนายก เทศมนตรีของลุงเหนือ
จ้ะ
เพื่อหามาตรการร่วมกันอาจจะขอทางชลบเขาช่วยมาด้วยตอนเย็นจะได้ช่วยกันเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิด
อ่าอ่า
เขื่อนเรายังให้นักท่องเที่ยวมันก็จะมีรายได้หมุนเวียนอยู่เนี่ยเพราะว่ามาทีไรก็พอเหมือนเล่นไล่หนูไล่จับพอแกเขากลับไป
อืม มันก็มากันก็ต้องกลับมาอีก
ก็กลับมาอีก อะไรทำนองนี้ฮะ วันนั้นรองผู้การมาเองมาวิ่งออกรถคันนี้ฮะรถที่รถประชาสัมพันธ์เนี่ยประกาศว่าตอนนี้เวลาเท่านี้ขอความร่วมมือให้
ค่ะ มันแบบมันมีสติด้วย <laughs> มันเป็น
ที่เพราะไวนิลเนี่ยเราพิมพ์ก็ต้องพิมพ์เป็น2ภาษาอีกแล้วไอ้ไวนิล2ภาษาเนี่ยมันก็หายากเลยแถวนี้
ใช่ ใช่ค่ะ อืมก็เข้าไปในเมืองด้วย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะจะเป็นคนฝั่งเราหรือว่าคน
คนเรา
หรือว่าคนชนเผ่า
ใช่ ก็จะมา ซ้อมแล้วก็กลับ นะของเนี่ยของเขื่อนแม่กวงนกลาเวลาใครจะตกปลาก็ต้องมีบัตรหรือไม่ก็ต้องจ่ายแล้วก็พ่อหลวงต่างๆที่บ้านป่าสักงาม
อืม อืม
ก็
ออกเป็นกฎนิดหน่อยนะคะ